เด็กๆสวัสดีค่ะ คุณแม่มาแล้วค่ะ โอ๊ยไม่ต้องไล่คุณแม่คุณแม่มีสัตว์ไล่มาด้วยคุณไม่ต้องไล่แล้วนะคะ คุณแม่จะไปสอนเด็กๆแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปสอนเด็กๆแล้วไม่ต้องไล่นะคะ
เฮ้ยเด็กๆคะครูแม่เหนื่อยมากเลยค่ะครูแม่วิ่งมาเลยนะคะเพราะเมื่อกี้มีสัตว์ไล่ครูแม่มาใช่ไหมคะไล่ให้ครูแม่มาสอนหนังสือเด็กๆครูแม่มาแล้วนะคะครูแม่รีบมาเลยเป็นยังไงบ้างคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับวันเวลาใช่ไหมคะหรือว่าเวลาพาเพลินซึ่งเมื่อวานและวันจันทร์เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับช่วงเวลามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่ามีช่วงเวลาอะไรบ้างนะ ช่วงเวลาเช้า สาย เที่ยง บ่ายแล้วก็เย็นใช่ไหมคะได้เรียนรู้มาแล้วแล้วก็ได้ฟังนิทานสนุกๆด้วยใช่ไหมคะวันนี้คุณแม่ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับช่วงเวลาต่อค่ะแต่ช่วงเวลาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือคุณแม่จะให้เด็กๆรู้ว่าในช่วงเวลาแต่ละวัน เราทำกิจกรรมอะไรบ้างทั้งที่โรงเรียนหรือที่บ้านเด็กๆคงคิดถึงโรงเรียนกันมากเลยใช่ไหมคะตอนนี้เดี๋ยวคุณแม่จะพาเด็กมาเรียนรู้กันนะคะว่าเวลาเราอยู่ที่โรงเรียนมีช่วงเวลาไหนบ้างที่เราทำอะไรบ้างและอยู่ที่บ้านมีช่วงเวลาไหนบ้างที่เราทำอะไรกันบ้างเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
เด็กๆคะเรามาดูกิจกรรมที่เราทำที่โรงเรียนในแต่ละช่วงเวลานะคะว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะช่วงเวลาเช้านะคะเราก็ต้องตื่นนอนแต่เช้าและอาบน้ำแต่งตัวเพื่อมาโรงเรียนแต่เช้านะคะจากนั้นเวลาสายเราก็จะต้องมายืนเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์นะคะแล้วก็สายอีกหน่อยหนึ่งก็จะมีการเรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนนะคะแม้กระทั่งกิจกรรมตามมุมเสรีนะคะก็จะได้ตัวต่อตัวต่อสร้างสรรค์หรือไม้บล็อกต่างๆนะคะพอช่วงเวลาเที่ยงก็จะต้องมาทานอาหารกลางวันกันนะคะทานอาหารกลางวันเสร็จก็แปรงฟันพร้อมเข้านอนตอนเที่ยงนะคะจากนั้นช่วงเวลาบ่ายตื่นมาก็จะได้ดื่มของว่างช่วงบ่ายแล้วก็ได้เล่นสนามผ่อนคลายนะคะพอช่วงใกล้เย็นก็เตรียมตัวกลับบ้านนะคะนี่คือกิจกรรมที่ทำในโรงเรียนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำที่บ้านในแต่ละช่วงเวลานะคะเด็กแต่ละคนอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะช่วงเช้าก็คือก็ต้องตื่นนอนแต่เช้าใช่ไหมคะแล้วอาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยทานข้าวเสร็จแล้วเด็กทุกคนก็ต้องมานั่งเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะเรียนออนไลน์ทำกิจกรรมในออนไลน์ที่คุณครูให้ทำเพราะช่วงนี้เราอยู่บ้านเราก็จะเรียนออนไลน์ผ่านหน้าจอ โทรศัพท์แท็บเล็ตหรือว่าทีวีคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นช่วงเที่ยงเราก็ต้องทานอาหารเที่ยงค่ะ พอช่วงบ่ายเด็กๆก็ได้ผ่อนคลายจะออกกำลังกายอยู่ที่หน้าบ้าน กระโดดเชือก หรือแม้กระทั่งปั่นจักรยานก็ได้ หรือแม้กระทั่ง เด็กบางคนอาจจะ เล่นของเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ในบ้านก็ได้นะคะ แล้วแต่กิจกรรมบางบ้านนะคะ จากนั้นพอช่วงเย็นเรา อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วลงมาทานอาหารเย็นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ จากนั้นก็ดูทีวีผ่อนคลายนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็คือช่วงมืดนะคะ ให้คุณแม่อ่านหนังสือนิทานให้ฟังแล้วเราก็ เข้านอนหลับนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำในแต่ละช่วงเวลานะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ พอที่จะหายคิดถึงโรงเรียนกันหรือยัง เห็นไหมคะ ครูแม่พาเด็กๆมาเรียนรู้ไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้รู้แล้วว่าช่วงเวลาในแต่ละวันเราทำอะไรกันบ้าง ซึ่งเช้าเราก็จะต้องตื่นนอนใช่ไหมคะ ทั้งอยู่ที่บ้านและที่โรงเรียน พอสายมาเราก็จะมาทำอะไรคะ สายมาเราก็จะมาที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วมายืนเข้าแถวนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเด็กๆก็ พักผ่อนทำอัธยาศัยก็คือดื่มนมหรืออ่านหนังสือนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆได้รู้แล้วว่าในช่วงเวลาแต่ละวันทำอะไรกันบ้าง ทีนี้เด็กๆควรจะทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ลองเอาช่วงเวลาที่คุณครูแม่สอนนี้ไปปฏิบัติทุกๆวันดูนะคะ แล้วครูแม่เชื่อว่าเด็กๆจะเป็นเด็กที่มีระเบียบและมีความรับผิดชอบมากเลยนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละช่วงวันนะคะอ่าวันนี้ยังไม่จบนะคะ วันนี้ครูแม่ก็จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดอีกแล้วค่ะ ทบทวนในสิ่งที่คุณคุณครูแม่สอนมานะคะ ว่าเด็กๆเข้าใจไหม เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
เด็กๆคะเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆไปหยิบใบงานในถุงการเรียนรู้มานะคะ และเรามาเปิดหน้านี้กันนะคะ เราจะทำเรื่องเวลาพาสนุกนะคะ เพราะเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาอ่านคำสั่งกันเลยค่ะ คำสั่งเขาบอกว่ายังไงคะ คำสั่งเขาบอกว่าเรียงลำดับ กิจกรรมที่ทำ ที่โรงเรียนโดยใส่หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงไปในช่องว่างนะคะ ซึ่งในภาพแล้วก็จะมีข้างบนก็จะมีคำว่าสออายอสาย แปลว่าภาพนี้เรียนหนังสือคือช่วงเวลาสายใช่ไหมคะ ภาพนี้คือช่วงเวลาเช้านะคะ ส่วนภาพนี้ก็คือเล็กเด็กเล่นสนามก็คือช่วงเวลาบ่าย ภาพที่สี่ก็คือนั่งทานอาหารเที่ยงกับเพื่อนก็คือช่วงเที่ยงนะคะ ทีนี้เรามาใส่
หมายเลขลงในช่องกันนะคะ อ่า พร้อมหรือยัง เอ๊ะ ภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพไหนภาพแรกนะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือภาพเช้าใช่ไหมคะ ภาพเช้าก็จะมีสองอย่างคือ เช้าก็คือตอนเราตื่นนอนใช่ไหมคะ หรือตอนเช้าเรามาโรงเรียนนี่เราก็ใส่เลขหนึ่งลงไปนะคะ อ่า ต่อไปเลขสอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เลขสองก็คืออะไรนะช่วงเช้าแล้วก็คือสายใช่ไหมคะ สายนี่เราก็เรียนหนังสือใช่ไหมคะ ก็ใส่เลขสองไป นี่ ต่อไป สายเรียนหนังสือเสร็จแล้วก็ต้องเป็นเที่ยงใช่ไหมคะ ก็ไปทานอาหารก็จะเป็นภาพนี้ ก็ใส่เลขสามลงไป สุดท้ายคือบ่ายก็คือภาพที่สี่นะคะ เลขสี่นี่ อันนี้ครูแม่ ให้ทำเป็นสี่ช่วงเวลานะคะ เช้า สาย เที่ยงแล้วก็บ่าย ต่อไปเรามาดูข้อสองกันนะคะ ข้อสองเขาก็บอกว่าเรียงลำดับกิจกรรมที่ทำที่บ้านนะคะ และใส่หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเดิมเหมือนข้างบน ข้างบนก็คือที่โรงเรียน ข้างล่างที่บ้านใช่ไหมคะ คำแรกก็คือสออายอสาย ก็คือภาพนี้สาย เด็กกำลังเล่นของเล่นใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็คือเด็กคนนี้เขาทานอาหารกลางวันอยู่ ทานคนเดียวนะคะ ก็อยู่ที่บ้านก็คือตอนเที่ยง นี่ก็คือเขากำลังตื่นนอน ก็แปลว่าเป็นตอนเช้าใช่ไหมคะ ส่วนภาพนี้ก็คือนอนนั่งดูทีวีกับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นช่วงเย็น อ่ะ ภาพไหนที่เกิดก่อนนะคะ ภาพไหนคะ ภาพไหน ใช่แล้วค่ะ คือเช้าก็คือตื่นนอน ก็ใส่เลขหนึ่งนะคะ ต่อไปภาพที่สองอะไรคะ ซ้ายใช่ไหมคะ เล่นของเล่นก็ใส่เลขสอง และภาพที่สามอะไรคะ ช่วงเที่ยงใช่ไหมคะ อ่า สุดท้ายคือภาพที่สี่ก็คือตอนเย็นนะคะ ที่เราดูทีวีแล้วจะเตรียมเข้านอน เห็นไหมคะใบงานคุณครูแม่เสร็จแล้วของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ อ่า ของเด็กๆยังไม่เสร็จ ทีนี้ครูแม่ให้เด็กๆไประบายสีกันต่อเลยนะคะ ให้เด็กระบายสีให้เสร็จ แล้วส่งมาให้คุณครูดูใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ให้เด็กไปทำงานให้เสร็จนะคะ บ๊ายบาย